สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ เข้าครัวตอน
แม่มันบ่ได้ บายดีป่าลุง
บ่ายๆ เผาปลาพี่น้องเมนูพิเศษมื้อนี้แต่ละมื้อกินแต่ตอนเที่ยงนั้นบ่ได้เฮ็ดกินบ่มีนางกินก็พากันต้มมาม่า มื้อนี้ อ้ายมันควันอัดเหม็นเฮือน ไม่ใช่แนวขีบนะมีนะ เอามาให้แน่ อัน มื้อนี้พาเด็กๆกินแนวแซ่บๆมื้อนี้เผาปลาพี่น้องปลาตัวบักใหญ่ๆตัวละหนึ่งโล้
โอ
เราจะเผากินกับตำบักหุ่งอ่ะ
ให้ลูกหลาน
โอ้ยหลานก็มีแต่ผู้ร้อนๆ หาสิกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆมุกๆจองมะกะทินอ่อน
บักหมก
เดี๋ยวเร็วออกมา
แป๊บหนึ่ง
พริกในอะไรหมก
เอากับผีกบ่เป็นคือกันเราใส่มือ
มันคือติดแท้
เราใส่อันพริกนั่นแหละ
มาหน่อยแม่
เราพริกอันนั้นมันยังแนวใดวะ
ใครหายนะ
เออจับไปใส่แล้วก็จับหางมันเราจับหัวจับหาง
มัน มันคือทรงสิหักขึงเออจังซี่วะ
เออ
อ๋อจังซี่วะอ้อยอ้อยโอ้ยโอ้ยมันชีมุ่น <laughs> ยันหัวมันหัก พี่น้องพริกปลากับแบบอืมโอเคได้อยู่เออข้างนี้เป็นตาแซ่บข้างนั้นบ่เป็นตาแซ่บ
เขาเห็นในนะเขาขาย บ่ เขาขายเขาเขาผิงเลยเนาะ
เอา บางคนเขาเจ้าก็เอามาหีบใหญ่ๆหีบหีบหนีมาแนวนี้ น้องเตยสองควันสิเขาในเฮือนพี่น้องฝนกระตกหักกระเซา <laughs> เตาก็อยู่นอกเขาจะเอาเขาในมันกุ้มกุ้มเหม็น เหม็นอยู่ในเฮือน ปลาตัวละหนึ่งโลซื้อมาเสาร์นี้พี่น้องโลละร้อยบาทนี่ ตัวใหญ่ๆจุกๆเลยกินกับเด็กๆเราจะฮักเข่งไว้กินตอนแรงนำนะคะกินแบบประหยัดนะบ่ให้กิโลเด้อ <laughs> ได้อันนั้นได้ก๋วยเตี๋ยวมานำเปิดปนี้นะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ก็เลยไปเฮ็ดเอา แหยะใส่ถุงมาบางอย่างนี่ ได้ถือมา
เราเห็ด เราเห็ดใช่ปะ
แล้วเฮ็ดกิน เพิ่นโทรบอกว่าขึ้นมาเฮ็ดเอาเด้อก็เลยขึ้นไปเอาห่อเอาพี่น้องห่อมาสู่เด็กๆกับคุณพ่อกิน ตอนนี้เขาก็นั่งเผาเผาปลามาแม่ทำมากระทินน่ะ มากระทินอ่อนเอาหน่วยอ่อนหน่วยแก่ได้แล้ว
บ่ยาก
เฮาก็สิตำบักหุ่งกินแซ่บๆพี่น้องจ้ากินนำกันเด้อ
อ้าวมันนะ เอาพื้นน่ะมันคือเขียว
ฮะ
น่ะมันคือเขียว
เออเคี้ยวหันอยู่ในพุเห็นบ่เออ
อ่ะ อืมเฮาบ่กล้าพาดแขวเลยเฮา
เออกูก็ออกมาทูอยู่นอก <laughs> จักจักกูบาแปลงสีเขียวคุยใช่บ่เห็นบ่ กูทูวานนี่นะ
อย่างอำเจ้าเขาเห็นแต่เจ้าหยางออกมาพาดเลยจักจะไปไว้ในไส
จักไปปรุงไว้ใส่เสานี่
มันจนบ่ผ่านฮอดแขว
มันเขียวมันเป็นเทามันคือเป็นเทา เว้าพื้นน้ำ <laughs> พ่อใหญ่ทอนเปิดน้ำใส่แท่งมันออกเขียวๆเจ้าหน่อยก็สิได้ใส่น้ำประปาแล้วเขาเจ้ากำลังวางท่อพี่น้อง
น้ำประปาเขาจะบ่ได้เจ้าบ่ได้เอาบ่เอาเอาเอาไปไปไปแม่
จักแม่นหยัง
บ่ได้เอาว่าแม่ เจ้าบ่ได้เอาบ่
เขาก็ให้ใส่เบิดบาทนั่นเลยเลยบ่อัดนะแม่
ถ้าเจ้าคือบ่บอก
โอ้ มันเหม็นนั่นอัดมันควันเขาในเฮือนนะ
เบิ่งอีหลาคนสวย
ไปสีขาวพี่น้องสีขาวสามสอบมื้อนี้ พอได้สีอยู่เด้อขาวก็ได้ พอได้ห้ามเกลือไก่ สีขาวแล้วก็ ให้น้องไข่มุกเผาปลาถาคุณมาคุณฮักกะเพรา อาก็ได้มานั่งเผาคือเก่า แกงก็ได้
ตอนแกเอาอย่างงอนเขาแกะสายค่ะ
ลักษณะ ตายแล้ว มาพี่น้องได้เวลาแล้ว อ้าวเตยไปเผาปลาไหมมาค่ะไปแล้ว บ่ได้กินว่าจะได้กินแต่ตำบักหุ่ง ฉันจะบอกให้นะ
มาถามเขาไปเลย
จะได้กินแต่ตำบักหุ่งนะ ใส่พริกสดพี่น้องมือนี่ พริกแห้งเฮาก็ขึ้นล่าควันกุ้มๆเลย
แต่ว่ามันทุกข์แต่ว่าจะ
ยายแบ่งแกงเออให้หัวมันสุกค่ะ ผงนัว
เอาเอา เอาเอาเอาเก็บเอาได้ไหม
ใส่หลายแซ่บหลายบ่ได้ให้พริกจ้าให้เผา ใส่แต่ปลาแดกอันนี้ได้มื้อนี้
มันมันมันควรเขาเพื่อนอะไร
น้ำตาลไปนั่งเผาอยู่นอกอย่าปึกได้ลูกเอ้ย
สมสื่อก็เป็นอีเตยแฮงอะลิ
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ อย่าลิ้นมีด เอามาสิปาดมังน้ำจะเอาเพชรยางจานนะมันแดงนะโอ้มีดบริอึด มีดใหม่พี่น้องซื้อก็เปิดปานี่มือไปซานุมานตลาดซานุมานนะซื้อพุละดวงเปิดปานี่นะเอาเข้าตู้ไว้ห้ามาใส่จนเหลืองแล้ว ใส่จนเหลืองแล้ว มาเอามาตะกล้องมา ชูว่ายังจะผู้เฒ่าจะผู้หนุ่มดิ วุ่นวายมา
โอ้ยบ้าพื้นท่าบ้า
ยังวิทยุ
เอาเสียงวิทยุนะ
ว่าคุณยาย
ทั้งเสียงวิทยุทั้งเสียงยาย
ทั้งเสียงอีเตยทั้งเสียงบักโง่ทั้งเสียง
ได้ได้เดี๋ยวนี้
ทั้งเสียง
เอาถ่ายตั้งแต่ต้นฉบับ
ทั้งเสียงอาปือ
อันนี้นี่ สิไปตัดออกได้จะเสียงยัง
บ่เฮาอันนั้นว่าอยู่
จะแซ่บแท้ เนาะ โรยด้วยเม็ดกระถินนะคะ นี่สดไปเลยเป็นอะไร อือหือเยอะมาก เผาปลา
ใส่เบิร์ดโลด
นับไปหาเผาปลา จักเสียงยังพี่น้องก็ถูกจักเสียงวิทยุทางนี้ เสียงวิทยุทางนี้น้องไข่มุกเผาปลา สีไม่ไหม้นะคะวายเด้
ข้าวเที่ยงกับแซ่
จักเสียงสังกะสีก็เติบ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 อยู่มันลั่นนะพี่น้อง บัดนี้ทั้งนั้นกับพ่อใหญ่ทอนแล้วก็วิทยุแล้วก็เด็กๆยามเที่ยงได้นี่ยามบ่ายได้นี่สมมติว่าเป็นยามแรงที่ซ้ำใดไผว้าว
เช็คแล้ว
มันเทิง ประสาท ประสาทกำลังจะถึงตอนนี้ แล้วกระโตกมาบัดนี้
แก
โอเคจ้ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อเออยังก็หนึ่งยังอย่างหนึ่งก๋วยเตี๋ยวกับวันนี้
บายบายเอาสิถามบายบาย
ยัง ยังไปอ่ะ ไปล้างได้เออเออ
เจ้าเอาไปเห็ดนังก่อน
เอาไปล้าง
ไปเห็ดนังก่อน
อันนั้นเอาไปใส่ จานมนมนเอานะ ใส่ข้าวโกบ
ยังคือใส่ขอโก
ท่านละล่าง
แม่นบ่เฮาเอาถ้วยนะใส่
แบ่งบอกไม่เกินสิ
มา ลองมาใช้ ลองมาใช้เอาตำมังหงมาถูกระโต วันที่สอง
ยังห่อนอยู่ อืมเป็นตะแสบแท้ น้ำตกขุ่นๆเลย
น้ำตก
มาสีหนูมุก ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยตุ๋ย
ฝีมือคุณพี่สุปนี อืมเอาไปอุ่นเนาะให้เส้นมันอันนั้นเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปอุ่นใส่เตาแก๊สซะก่อนพี่น้องจังสิกิน
บายออกมา
มันก็ยังอุ่นๆอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันแซ่บๆตอนบ่ายๆเนาะ อาหารมื้อนี้
ตอนแรกได้พื้ไก่
อาหารเกิดมื้อนี้ แซ่บน้องใบเตยว่ะโอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ดาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้าขอจบความวุ่นวายไว้ส่ำนี้ก่อนตอนกินแห่งสิวุ่นวายกว่านี้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ